หรือว่าพื้นที่ปลอดภัยในบริษัทมันจะไม่มีจริง สืบเนื่องมาจาก บทความนะครับ ไม่ใช่เป็นบทความเป็นแคปชั่นที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานอาจจะไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริง ที่เราสามารถพูดได้ทุกเรื่อง หรือปรึกษาเรื่องสำคัญได้กับทุกคน แฮชแท็ก ปรึกษาผิดชีวิตเปลี่ยน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการโพสต์แบบนี้ไปเนี่ย คือจริงๆแล้วเป็นการตอบ น้องท่านหนึ่งที่ inbox เข้ามา ก็เลยอยากรู้ว่าพวกเรามองเห็น เรื่องนี้ในมุมมองใดบ้าง ที่เกี่ยวกับพื้นที่ปลอดภัยในที่ทำงาน ถามพวกเราแล้วกัน ถามพวกเราดีกว่า เราคิดว่าที่ทำงานเนี่ยปลอดภัยมากพอที่เราสามารถ พูดเรื่องที่เรา พูดได้ พูดง่ายๆคือ ถ้าเราเป็นห่วงองค์กร เราเห็นอะไรไม่ดี เราเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเงี้ย เราพูดได้ไหม เออ เราสามารถ feedback ตรงไปตรงมากับหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน ในเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าใช้อารมณ์ในการ feedback กันนะ ทำได้หรือเปล่า หรือเรามีปัญหา เดือด เดือดร้อน คับข้องใจ ไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำของเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า เราสามารถ พูดคุยกับใครบางคน หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งในที่ทำงานได้อย่างเปิดเผยได้หรือไม่ ทำได้ไหม นะครับ อ่ะ มาแชร์กันหน่อย ความน่าตกใจก็คือว่าหลายองค์กรทุกวันนี้นะครับ ในบ้านเราเนี่ยก็มีการพูดกันเยอะเรื่องของ เอ่อ การเปิดพื้นที่ การมีพื้นที่ที่ให้พนักงานทุกคนได้มีส่วน ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้แชร์มุมมองนะครับ ได้ระบายอะไรต่างๆ ผ่านหลายช่องทาง ซึ่งก็แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทเขาจะมีช่องทางอะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่เขาพูดกันบ่อยๆ ถ้าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ psychological safety ก็คือพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งพื้นที่ปลอดภัยตามคำจำกัดความก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่สงวนไว้ ให้สิทธิ์ไว้ สำหรับใครก็ได้ที่เป็นพนักงานเนี่ยสามารถพูดได้ เต็มที่ นะ แต่ถูกใจหรือไม่ หรือสิ่งที่พูดไป มันจะเป็น ปัญหา หรือเป็นอุปสรรค ตามมาหรือเปล่า อันนั้นต้องทิ้งไว้ในฐานที่ตอบไม่ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละที่นั้นเนี่ยเขาเอายังไงกับเรื่องนี้นะครับ มีคอมเมนต์น่าสนใจหลายอย่างที่ผมว่าพวกเราเห็นด้วยหรือเปล่า ก็มาดูกันนะ ผมจะอ่านให้พวกเราฟังนะครับ เยอะเลยนะครับที่บอกว่าพื้นที่ปลอดภัยไม่มีจริง เพราะว่า ต่อหน้าแสดงความห่วงใยแต่ลับหลัง เจ็บ นะครับเจ็บนะครับทุกคนก็พูดในแนวโน้มจริงมากๆจริงมากๆนะครับ จริงมากๆก็คือ พี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นแฟนคลับของเพจผมนะเป็นแฟนต้องขอบคุณมากมามาคอมเมนต์ทุกโพสต์นะครับแกก็พูดถูกนะครับที่เขาบอกว่าที่ทำงานเนี่ย เราคุยได้ เราแชร์ได้ เราปรึกษาได้แค่เรื่องงานเท่านั้น อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ นะเขาบอกทุกคน บอกว่าบางคนบอกกับว่า ไม่เลือกที่จะปรึกษาใครเลยในที่ทำงานดีกว่านะครับ นะฮะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะครับในยุคในยุคนี้นะบางคนบอกว่าเจอมากับตัวเลยครับทำให้เข้าใจชีวิตว่า มันพึ่งพาใครกันไม่ได้ ไอ้คำว่าพึ่งพานี่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปพึ่งพาพึ่งพิงแต่ว่าความหมายคือ คุยไม่ได้เล่าอะไรไปเนี่ยมันเข้าตัวนะครับ นะครับก็ เรื่องเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันเป็นมาตั้งแต่ สมัยไหนแล้วแหละอย่างที่มีคนเขาบอกเนาะการปรึกษาคนที่ไว้ใจได้เนี่ย มันมันก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าเรื่องอะไร ผู้ใหญ่หลายคนเคยทำให้ผมเห็นนะครับว่า คือ เวลาเรามีปัญหาเนี่ย ก่อนที่เราจะเลือกปรึกษาใครสิ่งที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกก็คือว่า เรื่องนั้นอันนี้เป็นเป็นประเด็นนะเรื่องนั้นที่เราจะปรึกษาเนี่ยคนคนนั้น มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องที่เรากำลังจะจะปรึกษาเนี่ยอย่างไร ประเด็นแรกสำคัญมากคำว่าส่วนได้ส่วนเสีย เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องที่เราปรึกษาอย่างไร เช่น ถ้าเราเลือกที่จะปรึกษาปัญหาในที่ทำงานกับใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่ในที่ทำงาน ซึ่งอยู่ในที่ทำงานเดียวกับเราและโจทย์ที่เรามีปัญหาด้วยก็เป็นคนที่อยู่ในแผนกเดียวกับเราเราเลือกไปปรึกษาพี่ท่านนั้นนะครับซึ่งอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่ากับ บุคคลที่สามที่เรากำลังจะไปปรึกษาว่าเรามีปัญหากับเขา มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ทุกเมื่อ เราปรึกษาเราเล่าจากความรู้สึกมุมมองของเรา พี่ท่านนั้นอาจจะเป็นพี่ที่หวังดีหรือเปล่าหรือหวังดีประสงค์ร้ายเอาเรื่องของเราไปเล่าให้อีกคนฟังมันก็เป็นไปได้ ผมเองก็เคยเจอแบบนี้มากับตัวนะครับ คือมีคนถ้ามีคนมาบอกว่าอย่า พื้นที่ปลอดภัยไม่มีจริงเราปรึกษาใครเนี่ยหรือจะพูดอะไรในที่ทำงานไม่สามารถพูดได้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่สามารถปรึกษาได้ทุกคนนะครับ ถ้ามีคนมาเตือนผมแบบนี้ผมก็คงไม่เชื่อแต่วันเนี้ย ผมอายุอานามมาก็ผ่านมาเยอะประสบการณ์ก็ผ่านมาเยอะมันมันผ่านมาแล้วมันเห็นจริงๆว่า มัน มันปรึกษาไม่ได้นะครับเรื่องสำคัญสำคัญเราปรึกษาไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องที่เราปรึกษานะครับโดน หลุด พลาดแล้วก็มีปัญหาตามมาเต็มๆเราเป็นคนถูกต้องนะครับในหลายๆครั้ง แต่พอปรึกษาคนผิด ชีวิตเปลี่ยนกลายเป็นเราเป็นคนผิดไปเลย นะเพราะเรื่องที่เขาเอาไปพูดต่อ ทำให้เราจากกลายเป็น คนปกติอาจจะไม่ได้เป็นคนดีก็ได้นะแต่กลายเป็นผู้ร้ายไปในสายตาชาวบ้านทั้งออฟฟิศเลยอันนี้อันตรายอันที่สอง ข้อควรระวัง เวลาจะปรึกษาใคร ต้องคิดเสมอนะครับว่าเรื่องระดับของความลับของเรื่องนั้นๆ เช่นความเรื่องนี้ที่เรากำลังจะปรึกษาใครสักคนเนี่ย มันเป็นความลับที่ ถ้าวันหนึ่งคนที่เรากำลังจะปรึกษาเนี่ยเขาไม่ชอบเราขึ้นมา เขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้อันนี้ต้องคิดนะต่างกับกรณีแรกกรณีแรกคือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ซึ่งบางทีเราไม่รู้แต่เราดันไปปรึกษาแล้วเขาสนิทกันซวยเราสิครับ แต่เรื่องที่สองกรณีที่สองก็คือว่า เรื่องของเรามันมีระดับความลับ ระดับไหนแล้วการที่เราเล่าให้ใครฟังสักคน วันนี้ ดีกันอยู่นะปรึกษากันได้แต่วันที่ไม่รักกันแล้วอะเรื่องนี้ มันจะลงเอยอย่างไร เรื่องนี้มันจะหลุดออกมามากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องระวัง นะเพราะว่ามันมีจริงๆวันนี้เกลียดกัน โอ้ยสิ่งที่เคยเล่าให้ฟังหลุดหมดครับ กลายเป็นคนอื่นรู้หมด นะประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามนะครับไอ้ที่ต้องพิจารณาต่อ เวลาเราจะปรึกษาใครเนี่ยให้ได้ทางเลือกหรือให้ได้คำตอบต้องคิดเสมอ คนที่เรากำลังจะปรึกษาเนี่ยมีวุฒิภาวะ มากพอไหม ที่เราจะไว้ใจที่จะปรึกษาเขา คำว่าวุฒิภาวะนี่รวมหลายอย่างนะครับวุฒิภาวะในที่นี้คือเขาแยกแยะได้ ว่าเรื่องที่เรามาปรึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ถ้าเขารับฟังแล้วเขาไม่ควรจะไปแพร่งพรายให้คนอื่น วุฒิภาวะถัดมาที่แยกที่ที่ต้องต้องดูก็คือว่า เขาเนี่ย มีความ ไม่ใช่อายุนะเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะเข้าใจบริบทที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่หรือเปล่าซึ่งในที่นี้จะดีมากถ้าคนที่เราไปปรึกษาเนี่ยวุฒิภาวะสูงและเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มีประสบการณ์เคยเจอปัญหาเหมือนที่เราเคยเจอหรือเรากำลังเจอมาก่อนมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากการปรึกษาคนเหล่านี้ แต่ถามหน่อยสิครับคนประเภทที่สามเนี่ย วุฒิภาวะสูงๆเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าในที่ทำงานเราตอนนี้ มันหาได้ไหม มันอาจจะมีนะครับแต่น้อยอย่างของแอดเองเนี่ยนะแอดมินเองเนี่ย นับได้เลยเจอไม่กี่คนนะครับที่ในช่วงชีวิตการทำงานยี่สิบกว่าปีเนี่ย เจอไม่ถึงห้าคนมั้งที่มีสไตล์และโปรไฟล์เป็นแบบนี้ที่ เราสามารถปรึกษาได้และเขามีประสบการณ์ผ่านวิบากเรื่องนี้มาก่อนและให้คำแนะนำเราได้หรือคนที่มีวุฒิภาวะสูงในกรณีที่ เป็นคนรับฟังที่ดีนะครับแล้วก็ใจจดใจจ่ออยู่กับเราและพร้อมที่จะช่วยเราจริงๆมันมีน้อยครับ มีน้อยโดยเฉพาะในที่ทำงานด้วยส่วนมากที่มีเยอะก็จะไม่ใช่คนที่ทำงาน เดียวกับเราอ่ะจะเป็นเพื่อนที่เคยคบค้าสมาคมกันมาก่อนเป็นพี่รุ่นพี่ที่เราเคารพนับถืออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โดยสรุปเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าการจะปรึกษาอะไรใครเนี่ยนะ มันไม่ผิดหรอก มันไม่ผิดหรอก เพราะเราไว้ใจ เราเลยคิดว่าเขาช่วยเราได้นะครับแต่ว่าคนที่เราปรึกษาเขาไปแล้วเนี่ย เราก็ห้ามเขาไม่ได้เหมือนกันนะ ว่าเขาจะเอาเรื่องที่เราปรึกษาเนี่ยไปทำประโยชน์ สำหรับตัวเขาอย่างไร ประโยชน์สำหรับตัวเขาอาจจะเป็นไปได้ก็คือ เอาเรื่องนี้ไปทำให้เราดูแย่ลง เพราะตัวเขาเองก็อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ด้วยก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าเลือกได้อยากให้คำแนะนำที่ คิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับโลกแห่งการทำงานในยุคนี้ก็คือ อย่าปรึกษาใครเลยครับ ในที่ทำงาน นะครับแล้วก็ การพูดอะไรในทุกๆเรื่องอย่างตรงไปตรงมาก็ต้องระมัดระวังถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าที่ทำงานที่ปลอดภัยจริงๆอ่ะ มันมีอยู่น้อย แต่มันไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงแต่มันมีน้อยมากและระดับความปลอดภัยหรือระดับระดับความปลอดภัยในพื้นที่นั้นๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ คนคุมพื้นที่ ก็คือหัวหน้าที่ดูแลพื้นที่นั้นๆผู้บริหารที่ดูแลพื้นที่นั้นๆถ้าวันนี้หัวหน้าหรือผู้บริหารยังไม่กล้า พูดเรื่อง ของเขาในพื้นที่ปลอดภัยนี้เลย ระวังไว้ครับ ถ้าเราแหย่มเข้าไปพูดก่อน สุดท้ายเรื่องเหล่านั้น มันอาจจะกลายเป็น คมหอกคมดาบมาทิ่มแทงเราทีหลังได้ ผมถึง ยืนยันแบบนี้ดีกว่าว่าพื้นที่ปลอดภัยอ่ะ มันมีแต่มันมีน้อย ไม่ใช่ไม่มีอยู่จริง แต่พื้นที่ปลอดภัย ในที่ทำงานสำหรับเราทุกคนเนี่ย ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ในที่ทำงาน มันน่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างนอกที่ทำงาน คนที่เราสามารถพึ่งพาหรือปรึกษาได้ ควรจะเป็นคนที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้ทำงานที่เดียวกับเรา เพราะการที่ปรึกษาคนที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้ทำงานที่เดียวกับเราจะทำให้เราเนี่ยได้มุมมองที่ดีกว่านะครับ เอางี้แล้วกันขอจบแบบนี้แล้วกัน นะฮะก็ ให้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะทุกปัญหาในที่ทำงานมันต้องมีทางออกนั่นแหละแต่ solution มันอาจจะไม่ได้มาจาก การที่เราปรึกษาคนในที่ทำงานก็ได้หรือบางที่ได้ก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าเกิดว่าเลือกได้ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาในอนาคต ก็กันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะครับ ก็มาปรึกษาพวกผมก็ได้ในเพจมนุษย์เงินพันใหม่เนี่ยเราก็ตอบเยอะนะ แต่ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจทุกแง่มุมแต่เราก็พยายามช่วยพี่ๆน้องๆคนทำงานเท่าที่เราช่วยได้อย่างเต็มที่นะครับก็ใครที่มีแนวคิดถึงมีแนวทางที่ดีกว่านี้ ก็ร่วมแชร์กันมาได้ ว่าถ้าเราไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในที่ทำงานเราควรจะต้องทำยังไงดี ก็ลองเสนอมุมมองของพวกเรากันมาได้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เช้านี้ที่ทำงานก็จบเพียงเท่านี้ติดตามกันได้นะครับหกโมง เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งทุกวันเรามาเฉพาะวันทำงานนะครับ เจอกันใหม่เช้าวันพุธนะครับ สวัสดีครับ